สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะคะวันนี้เรามาเกิดกันเกมร้านพิซซ่าผีนะคะโอ้ยอย่าซาจะซา ฉะนั้น เราไปเล่นกันเลยค่ะ เออ นี่เหตุหนึ่ง ขออนุญาตด่านเนาะสักแป๊บหนึ่ง ถ้าทำอีกพี่ไม่เล่นด้วยนะ กดลิฟต์ มันคืออะไรอ่ะ ป้าปะ Hello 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 เพื่อน Hello ไม่น่าเนี่ยหรอ ตกลิฟต์เลยได้ไหมเนี่ย แสงสว่างจากเทียน ป้าปะอ่ะโอเค กระโดดก็ไม่พ้น วิว อ๋อ อา ห้าม ออก ตก ไป อย่าเอิญ บอก กระดิก ขอ
แม่มันสวยมาก
อา ดอ
มันสวยมากเลยใช่ไหม
พา
แม่ไม่เรียกไหม มันไม่สวยมาก
มอ
มันก็สวยแล้ว
มอนเอ
เนาะ
ไม่ งอ อะ
เราทิ้งขยะตรงนี้
นอ งานนี้
เราจะทิ้งขยะตรงนี้
จะ ตาย ไปเล่นกัน ฟิว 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 <coughs> ไอ้เชี่ย เอ้าไอ้เชี่ย
ไม่ ทำไม
ตายเลยอ่ะ อะไรเนี่ย อ่ะ และ ป้าหมาเอา ป๊าป๊า I want you อะไรอ่ะ ฉันเห็นคุณ ตามไปตามอีก อะไรอ่ะ เหี้ย ไม่นะไม่นะฉันเห็นแกอยู่เหมือนกัน หน้ามาตรงนี้ อุ้ย มาตรงนี้เลยเหรอ ไม่ อุ้ยทุกคนโดนสารพิษ เต็มหน้าเลย เมื่อกี้เห็นอะไรบ้างไหม อุ้ย โดนสารพิษอีกแล้วอ่ะ นั่นน่ะ หรือว่า ตรงนี้ เอ้า หรืออะไรเนี่ย ตรงนี้ไหม ไปตรงนี้ เอ้ยได้ พี่แล้ว อะไรที่มันง่ายของเกมนี้ ตรงนี้เลย แค่เนี้ย ก็ได้แล้ว เอา เออโคตรง่ายไม่ตายด้วย เพื่อนเอ้ยไม่ต้องกระโดดก็ได้ง่ายมาก ว้าย ต้องเกิดใหม่ <coughs> เกิดมาจะเกิดตรงไหน ที่เดิม ไปตั้งไกล <coughs> จุดที่โง่ที่สุดของเกมนี้คือ เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วค่ะทุกคนว่าตรงนี้มันคืออะไร ไม่น่าเหยียบเลย โอ้โห อุ้ยกระตรงนี้ ข้างล่างมีอะไร อ้าว เดี๋ยวที่เราตกลงมานี่นา เดี๋ยวอะไรที่จะไปถึงตรงนู้นนะคะ เอาล่ะทุกคน ค่อยมาเจอกันใหม่ กับคลิปหน้านะคะทุกคน โอเค 2